จดหมายมาถึงผมวันนี้มันบ้าจริงๆมันส่งไปรษณีย์บัตรนะเหมือนกับท่านนายกก็ส่งมาให้ผมผมจะว่าจ่ายให้ฟังนะ
อยากฟังอยากฟัง
จดหมายที่เขียนมาเป็นตัวพิมพ์นะ คนที่ส่งนั่นคือนายกรัฐมนตรีนะ
ท่านทักษิณนี่นะฮะ
เขาเขียนว่าไอ้หมาไอ้สัตว์แม่มึงทำไมเงียบไปวะ กูงงกูจ่ายให้มึงทุกเดือนนะ ทำไมไม่เคยเบี้ยวคราวนี้ทำไมถึงได้เงียบกูงงจริงๆมึงกลัวเป็นเหมือนกันเลยไอ้สัตว์ทำไมมึงไม่ออกมาสวนที่เคยทำเนี่ยไอ้ที่ใครเขาพูดอย่างเงี้ยมึงไม่สวนกลับไป เขาบอกแมวพ่อมึงไงนะ นี่อย่างนี้นะ
คุณสมัครโกรธไหม
ไม่ผมว่าไอ้จดหมายเงี้ยมันมีเสมอนะ
ครับ
Check it out.
แม่มันมีไอ้คนเขียนจดหมายมาถึงผมวันนี้มันบ้าจริงๆมันเขียนจดหมายทุเรศจริงๆผมก็มาเขียนไปว่าเหมือนกับท่านนายกส่งมาให้
ท่านทักษิณนี่นะฮะ
ผมจะว่าจ่ายให้ฟังนะ
อยากฟังอยากฟัง
คนที่ส่งนั่นคือนายกรัฐมนตรีนะ
ท่านทักษิณนี่นะฮะ
เขาเขียนว่าไอ้หมาไอ้สัตว์ไอ้สัตว์แม่มึงทำไมเงียบไปวะ กูงง กูจ่ายให้มึงทุกเดือนนะไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้หมา ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้หมา กูงง
My lovely little lump. Check it out.
ไอ้หมาไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูจ่ายให้มึงทุกเดือนนะไม่เคยเบี้ยวคราวนี้ทำไมถึงได้เงียบกูงงจริงๆมึงกลัวเป็นเหมือนกันด้วยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้หมา ไอ้หมาไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ทำไมมึงไม่ออกมาสวนที่เคยทำเนี่ยไอ้ที่ใครเขาพูดอย่างเงี้ยมึงไม่สวนกลับไปไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้หมา กูงงแม่มึงทำไมเงียบไปวะไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้หมาแม่มึงทำไมเงียบไปวะกูงง คนที่ส่งนั่นคือนายกรัฐมนตรีนะไอ้สัตว์
ท่านทักษิณนี่นะฮะ
ไอ้สัตว์
And I keep on demonstrating.
แมวแมวพ่อมึงไงไอ้สัตว์แมวแมวพ่อมึงไงไอ้สัตว์แมวแมวพ่อมึงไงไอ้สัตว์
My hump, they got you.
แมวพ่อมึงไงไอ้หมาไอ้สัตว์กูงง